ของเขมร ของอินเดียของไทยของสิงคโปร์ของแต่ละชนิดก็จะมีเขาเรียกว่ามี image ของแต่ละชาติไป
อืม
นะครับเขาจะวางคอนเซ็ปต์ไว้สี่สิ่งแรกสี่สิ่งเดียวที่เรารู้ได้เลยก็คือหนึ่งเริ่มจากใบหน้า นะครับใบหน้าเขาจะบอกว่า
อืม
big face
อืมอืม
big
หน้าใหญ่
ใช้คำว่าใหญ่ไม่ได้หมายถึงว่าใหญ่แล้วให้มันเทอะทะแต่จะหมายถึงว่านั้นจะก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง
เออ อืม
คิดอ่านนะเมื่อใบหน้าใหญ่แล้วสมองสติปัญญาก็จะดีตามมา
อืม อืม
ต่อมาก็คือ
อืม
big mouth
เอา
สังเกตได้เลยครับปากจะใหญ่
อ๋อ
big mouth เนี่ยหมายถึงว่าวาทะในการพูดในการฉะฉาน big hand มือจะใหญ่
อืม
แล้วก็สุดท้ายคือ big foot เห็นไหมเลยครับนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งเท่ากัน
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเรามองไปในด้านที่เราไม่เข้าใจหรือไปคอมเมนต์ ไม่เห็นสวยเลยทำไมนิ้วโป้งทำไมมัน
อืม
ดูเทอะทะทำไมโอ้โหมือเท่า
เหมือนเขา
มีความหมายหมด
มีความหมาย
เพราะทุกอย่างเนี่ยจะมีนัยยะและมีความหมายนี่เป็น